สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ มื้อนี้วายวายก็ออกมานาค่ะทุกคน บ่ได้ถ่ายคลิปดนเลยนะคะ มื้อนี้ได้โอกาสออกมานาก็เลยมาถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้ออยู่ในป่าข้าวนะคะ นี่คือป่าข้าว นาข้าวของวายวายเองนะคะทุกคน วายวายพาคุณแม่ออกมานาค่ะ นะคะ เอาปุ๋ยออกมาสิใส่ข้าวนะคะ คุณแม่อยู่ตรงพุ้นนะคะ คุณแม่อยู่พุ้นค่ะ ส่วนวายวายกะพาทุกคนนะคะ มาชมป่าข้าวของวายวายเองนะคะ เฮ็ดบ่หลายค่ะ 3 ไร่นะคะทุกคนค่ะ เฮ็ดแค่พอกินค่ะ อันนี้คือเถียงนา เถียงนาของวายวายนะคะ เริ่มเพเริ่มพังแล้วค่ะ แล้วก็มีต้นผักกระถินนะคะทุกคน ผักกระถินค่ะ บ่ต้องใช้ไม้สอยนะคะ สามารถยืนแล้วก็เก็บได้เลยค่ะ ตรงพุ้นก็เป็นต้นบักสีดานะคะ ตอน 7 โมงครึ่งค่ะ 7 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ นี่ก็ต้นข่านะคะ ตัดค่ะ ตัดให้เขาแตกใหม่นะคะ ตัดให้เขาแตกแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน เพราะว่ามันรกนะคะ มันรก มันเต็มคันนาเลยค่ะ ก็เลยต้องตัดนะคะ ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ บรรยากาศดีนะคะทุกคน แต่ว่าก้อนเมฆบ่ค่อยมีค่ะ มื้อวานฝนตก มื้อนี้เหมือนจะแดดนะคะ เหมือนจะแดดมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเถียงนะคะ แม่ของวายวายก็อยู่หม่องพุ้นนะคะ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ค่ะ ถอนหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านก่อนค่ะ กลับเข้าไปกินข้าวนะคะ วายวายออกมาส่งแม่ซื่อๆ นะคะ เอาปุ๋ยใส่รถเข็น แล้วก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์นะคะ มาส่งแม่ แล้วก็จะกลับไปนอนค่ะ บ่แม่นขี้คร้าน บ่แม่นหยังนะคะ เข้ากะกลางคืนค่ะ เข้ากะกลางคืน กลางเว็นก็ต้องนอนนะคะ เพิ่นให้เอาออกมาส่ง แล้วเพิ่นก็สิออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ผักกระถินนะคะทุกคน ผักกระถินนะ เห็นไหมคะ เม็ดเขานะคะ ต้นบ่สูงค่ะ ดอกอันนี้ก็บ่มีดอกนะคะ ต้นอันนี้ก็บ่มีดอกค่ะ อุไรทองนะคะ บักถั่วก็บ่มีหน่วยแล้วค่ะทุกคน เก็บกินหลายรอบแล้วนะคะ บ่มีหน่วยแล้วค่ะ นี่นะคะ เถียงนาของเฮา อุ้ย คึดฮอดมากเลยนะคะทุกคน แบบบ่ค่อยได้ออกมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดนแล้วค่ะที่บ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว เบิ่งค่ะ เถียงฮ้างแล้วนะคะ สมัยแต่ก่อนพ่อกับแม่ก็มานอนนานะคะ แต่สมัยนี้บ่นอนนาละค่ะ สมัยก่อนนอนนาเพราะหยังวะติ เพราะว่าดำนานะคะทุกคน สมัยก่อนดำนาค่ะ แต่สมัยนี้หว่านเอานะคะ นี่ค่ะ ผักกระถินนะคะ ผักกระถินค่ะ แก่แล้วนะคะทุกคน หน่วยเขาแก่แล้วนะคะนั่นน่ะ เอาไปโรยใส่ตำบักหุ่งคือจั่งสิแซ่บนะคะ นี่ค่ะ ยอดเขาสวยๆ นะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ เอา เว้าถึงไหนล่ะคะ ก็คือสมัยก่อนเขาดำนาน่ะนะคะทุกคน ดำเป็นเดือนนะคะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดนาหลาย อุ้ย ในโอ่งนะคะ ผู้ใดเฮ็ดนาหลายก็ดำเป็นเดือนนะคะ ถ้าบ่ได้จ้างเนาะ ดำกันเองก็ต้องมานอนนาค่ะ นอนนาเพราะหยัง เพราะว่าก็สิได้ตื่นแต่เช้าไปถอนกล้าจั่งซี้นะคะ หรือว่าเวลาที่จะขึ้นนะคะ ขึ้นจากดำนาก็ขึ้นได้ค่ำแน่นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นได้ค่ำแน่แล้วก็พอยามกลางคืนมาก็ใส่เบ็ดประมาณนี้นะคะ ใส่เบ็ด จับเขียดมาใส่เบ็ดค่ะ นะคะ มันก็จะเฮ็ดให้คึดฮอดสมัยก่อนๆ นะคะ ก็เป็นลูกชาวนานะคะทุกคน เป็นลูกชาวนาก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงพ่อไม่อยู่แล้วแม่ก็ทำหน้าที่แทนนะคะ แบบพ่อก็เสียไปแล้วนะคะ แม่ก็ยังต้องเฮ็ดนาอยู่ค่ะ ก็คือจ้างเขาเบิดเลยนะคะทุกคน ตอนไถก็ใช้รถใหญ่เลยค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ กำลังจะกลับบ้านนะคะ รถจอดอยู่พู้นนะคะทุกคน อยู่ข้างนอกนะคะ บ่ได้ขี่เข้ามาค่ะ เพราะว่าย้านถนนเละนะคะ แดดก็ออกแล้วนะคะทุกคน เริ่มร้อนแล้วนะคะ วายวายก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวชวนคุณแม่กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่ออกมาใหม่นะคะ ข้าวนะคะ อันนี้บ่แม่นของวายวายนะคะทุกคน เป็นของนาติดกันนะคะ ของวายวายอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ข้าวนี่ท่วมหัวเลยนะคะ ต้นข้าวสูงท่วมหัวเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปแม่กลับบ้านค่ะ อุ้ย ผีเสื้อนะคะทุกคน ธรรมชาติค่ะ เถียงนานะคะ ปู๊นค่ะ รถจอดอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ ฝากบรรยากาศไว้เท่านี้นะคะทุกคนค่ะ